โหลโหลสวัสดีครับวันนี้ในจะมาเล่นที่สุดใน การวิ่งอินโดนีเซีย มันมีรถจะกลับมาแล้วในฟรีเตอร์ ในเวลา เจ้า โอ้โห ไป เราอยู่ที่ร้านกาแฟบางดุ นี่ มันก็ดีจะมีตัวเปิดตัวให้สุดได้ คืนนี้ ดูดูดูดักแต่นี่นี่ไงแล้ว บังดูออมมิเตอร์ มันจะเหมือนมันมาจากรถฮอนด้า คันนี้เป็นบันไดหลุด มันมาจากรุ่นโตโยต้าเดี๋ยว กับขายเป็นมันดุ เตอร์ มันมาจากอัลฟาโรมิโอ มาจากอัลฟาโรมิโอ อัลฟาโรมิโอ เอาเลยนี่เลยเรามาขับรถแท็กซี่กันเลยนี่เป็นรถแท็กซี่รุ่น รูล่าอัลติส ในปี2003มันเกเอที แย่ เดี๋ยว เอที โอเคไปขับเลยนี่ไง วันนี้ไม่ใช่น้ำเทศกาลวันนี้ไม่ใช่ช่วงเทศกาลแล้ว ช่วงน้ำท่วมมาเต็ม น้ำท่วมมาเลย โอ้เดียวันนี้ ที่ ลายปะไปคันนี้ นี่มันรถย้อนยุค ไอ้ตรงนี้แหละที่มันน้ำท่วมอ่ะ ไอ้ตรงนี้แหละที่น้ำท่วม ไอ้ตรงนี้แหละที่น้ำท่วมมันด้วย ไอ้เดียมันทำมันน้ำท่วม นี่ไง นี่สันน้ำท่วมด้วย นี่ รู้เลยน้ำท่วมนี่รั่ว โอ้โห ไม่มีอะไร โอ้ย เรือ โอ้โห เทนนี่นะ นิสสันเอ็กเทนนี่นะ โอ้โห น้ำมัน โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้จะเลยหน้าอันนี้ก็จะเลยหน้า ยังไงวะ เฮ้ย เป็นอะไรมัน โอ้โห มันจะได้หน้าเก่า19 อุ้ย 5 บาทหน้าเอ็นเทนเหรอ นิสสัน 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 สัน เออ นี่ เออ โอ้โห แย่มากอยากไปดู เลย นี่ที่ท่วมอ่ะ นี่ที่น้ำท่วมอ่ะ นี่นิสสันเนี่ย เซรีน่า โอ้มีอะไรเนี่ยเอ้ยพีวีอ่ะเนี่ย อ้าเคยเห็น อันนี้สันไหน เอาเลยเนี่ย โอ้ เหี้ยที่น้ำท่วมนี้ ตรงนี้ที่น้ำท่วม สภาวะแบบนี้ ไม่เคยเห็นเลย ไป แล้วที่น้ำท่วมนี้ โอ้โหรถยุคมันเป็นปีนี้ด้วย แต่ไม่เป็นคนแบบนี้ โอ้ทำไมเป็นคนแบบนี้ อะไรเนี่ย ร้านย้อนยุครถย้อนยุค ไทยอีกเด้อ เกิดว่าไป มึงไม่ โอ้มา ไม่รักไป มีบอกไปแล้ว นี่ไงเช้าจริงด้วย โอ้เช้าเช้าเร็วจังเลยเนี่ย อุ้ยวอลโว่ เฮ้ยวอลโว่เก่า สนิมเขิกเลย สนิมเขิกจมน้ำ สนิมเขิกจมน้ำไปแล้ว สนิมเขิกจมน้ำไปแล้วน้ำท่วม ตัวนี้จำได้เลยเว้ย นี่ เรือน้ำท่วมเลย โอ้โหตรงนี้น้ำท่วม น้ำท่วมตลอดสาย ท่วม น้ำท่วมหมดเลย เนี่ยน้ำท่วมหมดเลย แม่เออ ก็ท่วมเหมือนกัน จะท่วมเหมือนกัน นี่ดูแล้วกันเนี่ย โอ้โห จ้าต่อทางไหนไม่รู้เนี่ย ใครไม่รู้เนี่ย เอาโอ้โหมึงนั่งทำไมเนี่ย ใครวะ เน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  พาน้ำท่วมทีโห10 ร้อย อันนี้รถไข่เนี่ย อือหือ เดลต้า ท่วมมาเลย นี่ไงท่วมตรงนี้
ใช่ไหมลูก โอ้ยโดน ชาร์จใส่ชาร์จถูกอันหรือเปล่าดูดีๆดูดีๆมันเข้าหรือเปล่า
ถูกครับ
ไม่ใช่ชาร์จไม่ถูกแบบไม่เข้าสักข้อ
ก็ดูจิตใจด้วย
เอาไว้นั่นก่อนใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว โคตรเป๊ะ โอ้โหตรงนี้น้ำท่วม อุ้ย ตรงนี้ที่มันท่วมมันอะ เลย โอ้โหสงสารเลย ตรงนี้ไม่ท่วม ไปกัน จุดนี้แหละที่น้ำท่วมน้อย ก่อสร้างตรงนี้เลย น้ำเกิด ไปดูที่ต่อ โอเคถึงแล้ว นี่ จุดที่แรกนะแต่ที่แล้วน้ำท่วมนี้เลยเฮ้ ไปมันนี่อยู่แล้วแล้วมันอยู่ตรงไหน นี่เลย ลูกของไทยที่ไม่เคยถึงตรงนี้ ตรงนี้เลย ที่ในน้ำตรงเนี้ย นี่ไงน้ำตรงนี้แหละที่มันเข้ามานี้ โอ้ ยังไง เอามาแล้ว เนี่ย เดี๋ยวกิน
ปลาดุกก็ยังไม่ตายโยนไปไหน
น้ำเย็น โอ้โห โอ้โห ไง วันคริสต์มาสนี้ ไม่ใช่เป็นวันปกติ ไม่ใช่เวลาวันปกติเลย ไม่ใช่เวลาวันปกติ เลยนะดูไม่ใช่เวลาวันปกติไม่ใช่รายเดือนไม่ใช่รายปีไม่ใช่กี่ปี แม่งไอ้บ้า โอ้ เนี่ยดูเครื่องนี้ ดูมันทำแบบนี้ดูมัน ดู เสียงนี้ เงียบอ่ะเครื่องเงียบอ่ะ ไฟฟ้า เอา
ปิดด้วยสิ เริ่มเข้าไปตี
ตรงนี้แหละ เราไปกันเลย นั่นแหละเสียงกลับมาคือ เป็นรถไฟฟ้า มันเป็นรถไฟฟ้า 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 เครื่องมาวิ่งถึง100ถึง60เงียบแล้ว
มาเองก็เป็นครูที่ดี และเมื่อนักเรียนเขารู้สึกผิดกันแล้ว เขาก็ควรที่จะคอยสอนและนำทางไปในทางที่ถูกที่ควร
เนี่ย นี่เลยนี่ท่วมอ่ะ เห็นใครวะ นี่เลย โหเครื่องเงียบนี้แล้วทำไมมันขึ้นแบบนี้เลย โอ้ เฮ้ยรถไฟฟ้าด้วย WS เนี่ย เพื่อเอารถมันเพื่อ น้ำเลยวะ น้ำกากไม่มีน้ำกากโอ้โห น้ำกาก ไอ้ห่า โอเควันนี้ จบแค่นี้ครับ เดี๋ยวรอคลิปหน้ารวมเวลา1 ทุ่มเราจะกลับ วันนี้สวัสดีครับ